ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมเมนูของเราวันนี้นะฮะเป็นเมนูแนะนำหรืออาหารแนะนำนี่เองนะครับเราจะนำหอยลายตัวใหญ่ๆครับเป้งๆเลย นะครับผัดหอยลายครับท่านผู้ชมใส่กับเต้าเจี้ยวนะครับน้ำมันหอย นี่ครับ พริกนะฮะ เต้าเจี้ยวนี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็เออซีอิ๊วขาวนะครับท่านผู้ชม ตามด้วยน้ำตาลครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมผัดนะฮะหอยลายครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเรามาชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชมเราก็จะนำ ในส่วนของหอยลายครับท่านผู้ชม นี่ครับหอยลายตัวใหญ่ๆนี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นหอยลายตัวใหญ่ๆเลยเราจะมาต้มก่อนนะ เอามาต้ม นะให้หอยลายมันสุกก่อนครับท่านผู้ชม พอหอยลายสุกเราจะมาผัดง่ายๆครับท่านผู้ชม ปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเราเอาหอยลายมาเอ่อปรุงสุกก่อนครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้หอยลายนะฮะ เริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะกลับนะฮะ คือหอยลายนี่นะครับท่านผู้ชมต้องลวกก่อนนะครับเพราะว่า หอยลายนี่มาจากทางไกลมันจะอาจจะมีบางตัวนะฮะที่ เสียนะครับก็คือตายแล้วทำให้เกิดมีกลิ่นครับท่านผู้ชม นะพอหลังจากที่ลวกเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็จะตักขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ ตักขึ้นมานะครับ นะฮะตักขึ้นมาก่อน นี่ครับท่านผู้ชม ครับ เราก็จะนำไปล้างครับล้างให้สะอาดนะครับ นะครับเราจะมาดูขั้นตอนการปรุงครับท่านผู้ชมนะฮะ สิ่งแรกนะครับรอกระทะนะฮะเย็นเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยท่านผู้ชม น้ำมันพอประมาณครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเคี่ยวพริก ท่านผู้ชมครับพอเคี่ยวพริกเสร็จครับปุ๊บ นำหอยลายนะครับหอยลายที่เราเอ่อ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ครับเอามา ครับเอาเฉพาะหอยลายน้ำอย่าใส่ไปนะครับท่านผู้ชมเอามาผัดเลยครับ ผัดกับพริกไปก่อน นะครับ นะครับหอยลายตัวใหญ่ๆครับท่านผู้ชม นะครับพอเราจับผัดนะครับผัดให้เรียบร้อยเลยนะครับผัดให้โดนความร้อน นะครับนะฮะเต็มที่ นะครับ พอเริ่มผัดเสร็จครับท่านผู้ชมสิ่งแรกที่เราจะต้อง คำนึงถึงก็คือนะส่วนผสมหลักสำคัญก็คือเต้าเจี้ยวครับท่านผู้ชม เต้าเจี้ยวใส่ลงไปเลยท่านผู้ชม เต้าเจี้ยวนี่จะเกิดความเค็มนะครับท่านผู้ชม ระวังนิดนึงเวลาผัด จะมีความเค็มครับท่านผู้ชม นะจะให้มันชูโรง ตรงการหอมของเต้าเจี้ยวครับท่านผู้ชมนี่ครับใส่เต้าเจี้ยวลงไปสักนิดหนึ่ง นะครับหลังจากนั้น เติมน้ำสต๊อกนะใส่ลงไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ ที่เราผัดอยู่นี่มีความเค็มนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ต้องระวังนิดหนึ่งเรื่องการปรุงนะในส่วนของซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาลงไปนะฮะเพราะว่าเออในส่วนของ นะครับอืม เขาเรียกว่าเออในส่วนของการผัดตรงนี้ซีอิ๊วนะฮะจะมีความเข้มข้นอยู่แล้ว เค็ม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เราผัดให้น้ำในสต๊อกต่างๆนะฮะในส่วนตรงนี้เข้าไปในตัวของเอ่อหอยลายครับท่านผู้ชม เสร็จครับนี่ครับ ปรุงรสเลยน้ำตาลทรายพอประมาณครับไม่ต้องเยอะ นี่ครับแค่นี้ ก็จะเกิดความหวานแล้ว ตามด้วยซีอิ๊วขาวที่เราเตรียมเอาไว้ครับนี่ครับไม่เค็มครับพอประมาณ นี่ครับ อืม นี่ครับตัวชูโรงจะอร่อยไม่อร่อยก็คือตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมใบโหระพามีเท่าไหร่ใส่ไปเลยท่านผู้ชมให้เยอะที่สุดครับท่านผู้ชม อืม เพราะใบโหระพาใบโหระพาจะเพิ่มความหอม ของหอยลายครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะผัดจนโหระพาสุกนะกลิ่นของโหระพาจะเข้าไปในหอยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเป็นยังไงมั่ง อืม รสชาติก็โอเคได้ที่แล้วครับท่านผู้ชม เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมนะครับเมนูผัดโหระพาหรืออาหารแนะนำของเราวันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะทำการตักเสิร์ฟครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ครับจานนี้นะครับถ้าไปนั่งภัตตาคารอย่างน้อยก็มีถึงแปดสิบถึงร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเมนูนะฮะอาหารแนะนำของเราวันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมผัดโหระพาครับท่านผู้ชม นี่ครับเมนูผัดโหระพา นะครับอร่อยอร่อยครับท่านผู้ชมแซ่บแน่ครับท่านผู้ชมวันนี้ ขอแนะนำครับเมนูผัดโหระพาครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมครับ หากใครชมคลิปนี้แล้วนะครับต้องการให้ผมทำเมนูอะไรนะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ช่วยให้การติดตามของผมด้วยช่วย subscribe และกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ